สวัสดีค่ะ พวกเราทีมขนมอบอุ่น Bakery ค่ะ ระดมวิทยานุสรณ์ค่ะ
โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ได้เปิดรายวิชาเพิ่มเติม ขนมอบเพื่ออาชีพ ขนมและขนมไทยเพื่ออาชีพในช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3ครับ
โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการทำงานค่ะ
เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริตและเพื่อพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะจำหน่ายในราคาย่อมเยาโดยเน้นความสะอาดและรสชาติค่ะ
หากมีผู้ใดสนใจ สามารถเชิญชิมหรืออุดหนุนได้ที่โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
กิจกรรมขนมอบอุ่น Bakery Club ของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์เราได้ส่งเสริมนักเรียนมาตั้งแต่ประมาณปี 2557 โดยได้จัดเป็นกิจกรรมชุมนุมสำหรับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และพอในปี 2559 เราก็ได้บรรจุเป็นหลักสูตรเพิ่มเติมรายวิชาขนมอบในนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียน ทุกคนจะต้องได้เรียนรายวิชานี้เห็นว่าเป็นการที่จะส่งเสริมทักษะอาชีพ เป็นการปรับทัศนคติ ให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรายวิชานี้ เพราะว่าเขาจะเริ่มจากการกำหนดสัดส่วนการวางแผน การผสมแป้ง การนวดแป้งจนกว่าจะได้ขนมเข้าไปในเตาอบ แล้วสิ่งที่เห็นแล้วเด็กมีความสุขที่สุดก็คือ เมื่อเขาสามารถทำขนมได้สำเร็จ และนำมาแพ็คเป็นแพ็กเกจนำไปขายให้กับคุณครู ขายให้กับน้องๆในทุกบ่ายวันอังคารที่เขาเรียน
ต่อชิ้นนะคะต่อชิ้น
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
รายวิชานี้ ทั้งคนที่ซื้อและคนที่ทำ
ได้ประมาณ
มีความสุข คุณครูก็มีความสุข จึงเห็นว่ากิจกรรมทักษะอาชีพนี้เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราไปแล้ว โรงเรียนก็จะส่งเสริมและต่อยอดให้เด็กๆได้พัฒนาในเรื่องของกิจกรรมขนมอบมากยิ่งขึ้นค่ะ
โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะคะ ก็เปิดสอนในรายวิชาขนมอบเพิ่มเติม และขนมไทยเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงชั้นที่ 3 นะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ โดยในรายวิชาขนมอบเพิ่มเติม เราก็มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนตั้งแต่พื้นฐานนะคะของการทำขนมอบทั้งหมด โดยเรียนตั้งแต่ประวัติความเป็นมาของขนมอบนะคะ นักเรียนก็จะได้รู้จากที่มาที่ไปของขนมนะคะ เรียนเรื่องของการคัดเลือกวัตถุดิบนะคะที่มีคุณภาพนะคะ เรียนเรื่องกระบวนการในการผลิตขนมออกมานะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเรียนการสอนในเรื่องของการจัดทำนะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายต้นทุนกำไรนะคะสำหรับขนมอบนะคะ โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์เนี่ยเราก็เปิดทำการเรียนการสอนมาเข้าสู่ปีที่ 6 นะคะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะที่นักเรียน ได้ นะคะ ผลิตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะจัดจำหน่ายนะคะ ในโรงเรียนของเรานะคะ ในช่วงเวลาเบรกนะคะ รวมถึงบริการแก่ประชาชนทั่วไปด้วยค่ะนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามานะคะ สั่งจองหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของนักเรียนเราได้ค่ะ
ชุมนุมขนมอบอุ่นโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ได้มุ่งหวังจัดตั้งขึ้นเพื่อฝึกให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพการเป็นผู้ประกอบการผลิตขนมอบและเครื่องดื่มร้อนเย็น เพื่อให้นักเรียนได้จัดจำหน่ายให้กับนักเรียนคณะครูบุคลากรภายในโรงเรียน และประชาชนทั่วไปในราคาย่อมเยาค่ะ